เอ้ย น้องกุ้งกินเจไม่จำเจ กินเจไม่กินจำเจมันกินยังไงฮะกินไปเคาะไปไหมกินเจกินยากป่ะเนี่ย
กินเจกินไม่ยากค่ะ แต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่เราทำให้เราเลิกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรายังติดอยู่ค่ะ อย่างเช่นหนูเนี่ยยังติดไข่อยู่ค่ะ ปิดเทอมเนี่ยก็จะไปกินไข่ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่เขากินเจปุ๊บเขาจะแบบไข่ไม่ต้องกินก็ได้ เพราะว่าเราก็มีโปรตีนก็คือถั่วงอกไอ เต้าหู้อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินแทนได้ แต่แค่เราติดในรสของมันอยู่เฉยๆค่ะ มันคือความอยากด้วยแหละค่ะอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเลิกความอยากตรงนี้ได้มันก็จะ ทำให้เรากินมังสวิรัติบริสุทธิ์เลยค่ะ
กินมังสวิรัติบริสุทธิ์เนี่ยเขาต้องกินอะไรบ้างนะเผื่อเพื่อนก็อยากกิน
ก็กินผักนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะไม่กินพวกที่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ ไข่ก็ไม่กิน ปลาก็ไม่กิน ไก่ก็ไม่กินค่ะ
แล้วไอ้ที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วร่างกายเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีอะไร เรามีสิ่งที่ไปทำให้มีโปรตีนค่ะ อย่างเช่น ข้างนอกเขาก็จะกินไข่เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีโปรตีนเนี่ย แล้วก็กินเต้าหู้หรือว่าเป็นโปรตีนเกษตรของเราก็ได้ค่ะ มันก็ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็กินถั่ว ก็ได้ค่ะ แทนการกินนมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราสูงได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วมันมีผลต่อการเรียนการตัดสินใจในวิถีชีวิตของหนูยังไงบ้างกินแล้วไม่เสื่องซึมหรือว่ากินแล้วแบบมันว่องแคล่วว่องไวหรือว่ากินยังไงบ้างเนี่ยกินแล้วมีผลต่อร่างกายยังไง
กินแล้วบาง กินแล้วเนี่ยกินก็จะแบบสุขภาพดีไม่ค่อยมีโรคค่ะ เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยบางชนิดก็ทำให้เกิดโรคค่ะ แต่ถ้ากินมังสวิรัติก็ไม่เกิดโรคแต่ว่า บางคนเขาก็บางครั้งอาจจะเกิดก็ได้ แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยค่ะ แต่ไม่กินเลยก็จะดีกว่าค่ะ ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็การเรียนก็ไม่ได้บกพร่องค่ะ เพราะว่า กินก็ทำให้เราแบบแข็งแรงแล้วก็ตั้งใจเรียนขึ้นได้ค่ะ
แล้วนุ่นล่ะนุ่นไม่ได้กินเหรอ นุ่นกินเจทุกวันหรือเปล่า
กินทุกวันค่ะ
อ๋อกินผักทุกวันแล้วกินแล้วมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างเนี่ย
กินแล้วมันแบบ มีความกระปรี้กระเปร่าค่ะไม่ค่อยง่วงนอนง่ายค่ะ
ฮะแล้วไม่ง่วงนอนนั่นมันเป็นยังไงเอากาแฟกินได้ป่ะ
<chuckles> กาแฟกินไม่ได้ค่ะยังเด็กอยู่
กินกาแฟได้ไหม
กาแฟก็กินได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยกินค่ะแบบ ไม่แบบไม่มันก็ไม่ควรกินนะคะกาแฟอะ
ถ้าเกิดเราไม่กินกาแฟเนี่ยเรากินอะไรแทนกาแฟได้บ้าง
มะนาวกินมะนาวค่ะ กินของเปรี้ยวๆค่ะ
อยากบอกอะไรเพื่อนๆที่อยากจะกินเจแต่เขายังไม่กินเจเลยอ่ะ
ก็บอกว่า กินเถอะค่ะกินแล้วมันได้ดีค่ะมันไม่บาปค่ะ มันจะได้แบบช่วยชีวิตสัตว์ให้มันแบบรอดตายค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบก็ชวนมากินเจด้วยกันนะคะ